วันนี้ก็มี Case Study อีกรายหนึ่งเหมือนกัน ก็ เช่นเคยคือ หลวงพ่อก็จะไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
ไม่เอ่ยว่าเป็นตัวบุคคลอะไรนะ แต่เป็น มีตัวตน แล้วก็ ที่เล่าให้ฟังก็ เป็นเรื่อง ฝันในฝัน
ครับ
เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ให้ใจ สบายๆ หายเหนื่อยหายเมื่อยหายเพลีย จากภารกิจการงาน
ครับ
แล้วก็มาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย พอร่างกายเราได้พักจิตใจสบายเราก็จะได้นั่งธรรมะกัน
ครับ
ดังนั้นใครจะฟังเป็นนิยายนิทานก็ได้
เป็นนิทาน ครับ
หรือจะฟัง เป็นความรู้ ติดขาติดแข้งนะจ๊ะ
ครับ
เป็นข้อคิดสะกิดใจแล้วก็เอาแต่สิ่งที่ เล่าให้ฟังนี้เนี่ย ก็ไม่ได้คิดที่จะ ไปกระทบอะไร
ครับ
กับบุคคลตัวอย่างนี้หรือกับใคร
ครับ
มีแต่เจตนาที่ใสๆอยากให้ใจทุกคนใสๆนะจ๊ะ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้เป็นช่วงๆไป
ครับ
บางวันหลวงพ่อก็ลืม แต่บางวันไม่ลืมก็มันเป็นอย่างนี้แหละถึงแม้วันไหนไม่ได้พูดอย่างนี้ ก็ถือว่า
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
ครับ
ทุกวัน
ครับ
นะจ๊ะ รายนี้ก็ ท่านก็เป็นผู้นำบุญนะ
ครับ
สั่งสมบุญมา ในชาตินี้เนี่ย ที่เราเห็นอยู่ แต่ชาติก่อนหน้านี้เนี่ย เรา ไม่เห็น
ครับ
เราเห็นกันเฉพาะชาตินี้เนี่ย เพราะฉะนั้นบางอย่างมันไม่สมกับเหตุ ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เพราะท่านเป็นคนดี แต่ผสมกับกรรมในอดีต
ครับ
จึงมีวิบาก
ครับ
อกุศลกรรมติดตามมา อายุได้57 ปี
โอ้
ป่วยเป็นมะเร็งที่เต้านม
โอ้
แล้วก็ แพทย์ก็ ทำการผ่าตัด เสร็จแล้วมันก็ ลุกลามไป ต่อมน้ำเหลือง แล้วในสุดก็ เสียชีวิต
ครับ
แต่ว่า ท่านก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างดีแล้วเนี่ย ได้ยินได้ฟังเรื่อยฝึกซ้อมกันไปเรื่อย
ครับ
ซ้อมรบทุกวันเลย แพ้ชนะกันวันเดียวในสงครามชิงภพ
ครับ
ก็มีภาพอยู่ในใจเรื่องบุญเรื่องกุศลเป็นผู้นำบุญทำด้วยตัวเองโดยชวนคนอื่นมาทำด้วย ทุกๆบุญมากบ้างน้อยบ้างไม่เคยขาดบุญทำไป แล้วก็นอนตรึกระลึกนึกถึงบุญ ตั้งแต่ อยู่โรงพยาบาล ด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น ส่วนสังขารร่างกายก็แล้วแต่ แพทย์ คุณหมอพยาบาลจะทำอะไรกันแล้วแต่ ไม่ห่วงไม่กังวลอะไรแล้ว เพราะในตอนช่วงนั้นถึงห่วงถึงกังวลร่างกายเนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์
ครับ
แล้วก็แก้ไขตัวเองก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้
ครับ
ในการที่จะรักษาตัวเอง โดยวิธีที่แพทย์พยาบาลเขาศึกษากันมา เพราะฉะนั้นร่างกายก็มอบให้ เป็นภารกิจของแพทย์ของพยาบาล ส่วนจิตใจเป็นเรื่องของตัวเอง
ครับ
จะต้องรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ห่วงไม่กังวลอะไรเนี่ยอะไรมันจะเกิด ก็เฉยๆเพราะกลัวก็ตาย ไม่กลัวมันก็ตาย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่กลัวซะแล้วแล้วก็ความตายก็ไม่มีความหมายอะไร
ครับ
ล้อเล่นก็ได้ลูบหัว มัจจุราชก็ได้
ครับ
ในอุปมานะ
ครับ
อย่างนั้นไม่ใช่เจอมัจจุราชล็อกคอไปเลย
ครับ
ก็นึกถึงบุญไปเรื่อยๆแล้วก็ ในที่สุดเมื่อ วิบากกรรมมันมาถึงตรงนั้น หมดบุญ กำลังวิบากมาตัดรอน ก็ละ โลกไป แต่ว่าใจนั้นใส เป็นไปตามขั้นตอน สามเฮือก
ครับ
กรรมนิมิตคตินิมิต ไปเกิด เป็นสหายแห่งชาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
นะตอนนี้ก็ ไปอยู่ตรงนู้น แล้วก็ได้ศึกษามาอย่างดีว่า ไปถึงที่นั่นแล้วจะไปมัวเพลิดเพลินในเทวโลก
ครับ
เพราะเทวโลกมันก็ไม่เที่ยง
ครับ
มันก็ชั่วคราว และการชิงช่วงชิงเนี่ยมันมีกันอยู่ ตลอดเวลาแหละ ชิงช่วงชิง ระหว่างบุญกับบาปธรรมะกับอธรรมกุศลกับอกุศล เพราะฉะนั้นก็ ทำความเพียรนำภาวนากันไป
ครับ
อย่างนี้ได้ชื่อว่าใช้ชีวิต ในเทวโลกอย่างบัณฑิตอย่างนักปราชญ์ทีเดียวใช้ได้
ครับ
นี่เพราะว่าศึกษามาดีเนี่ย ตื่นอีกทีก็อยู่กลางวิมานทอง บนดาวดึงส์ แล้วก็เสวยสุขอยู่บนนู่นละ ทีนี้วันนี้เนี่ย ที่อยากให้ศึกษาคือ ทำไมถึงต้องเป็นมะเร็ง
ครับ
ซึ่งในที่นี้จะไม่พูดถึง หลักวิชาแพทย์
ครับ
เพราะแพทย์ท่านก็จะรู้ข้อมูลอะไรอย่างนี้
ครับ
ตามหลักวิชาที่ท่านศึกษามา จะเป็นเรื่องอาหารเป็นพิษอากาศเป็นพิษอารมณ์เป็นพิษ
ครับ
หรืออะไรเป็นพิษก็แล้วแต่
ครับ
ที่เป็นสาเหตุ
ครับ
ทำให้เกิดโรคนี้เนี่ย แต่นี่จะไปดูถึงต้นเหตุที่เป็นวิบากกรรม
ครับ
เราจะพูดกันประเด็นนี้นะจ๊ะ
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นไปกายไปหาความรู้เอา
ครับ
เนี่ย กรรมที่เป็นมะเร็งเนี่ย โรคร้ายแรงอย่างนี้เนี่ย มันมี หลายหลายอย่างนะจ๊ะขึ้นอยู่กับว่า เป็นที่ตรงไหน
อ๋อ
แต่ว่าดูหลักรวมๆเหมือนภาพรวมของ ผู้ที่ จะมีโชคดีได้เป็นมะเร็งนั่นน่ะ จะต้อง ทำกรรมปาณาติบาต
อ๋อ
และก็ทรมานสัตว์หรือมนุษย์
อ๋อ ครับ
ตัวอย่างคงไม่ต้องยกคงพอจะเข้าใจนะจ๊ะ แล้วก็ กรรมเจ้าชู้
อ๋อ
กรรมกามี
อ๋อ
สิ่งข้อที่สามนี่จะเป็นหลัก
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้ที่ แถมมา ที่ว่า เป็นตรงไหนอย่างเช่น ถ้าเป็นตรงเต้าหรือ มดลูกอะไรพวกนี้ จะเป็นมาจากกรรมกาเมเป็นหลัก
อ๋อ
ศีลข้อที่สาม
ครับ
และทรมานก็ ปาณาติบาตกับทรมาน
ครับ
ถ้าเป็นทาง ปากนี่มักจะเป็นวจีกรรม
อ๋อ
ว่าผู้มีพระคุณ หรือผู้มีคุณวิเศษมีคุณธรรม
ครับ
เช่นบิดามารดา ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ สมณะชีพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรม
ครับ
มีฌานสมาบัติ อะไรประเภทอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่ ถ้าเป็นที่หูนี่ ก็จะมีวจีกรรมส่วนหนึ่ง
ครับ
ไปเห็นผู้มีศีลมีธรรมเขา พูดไปแล้วไม่ค่อยได้ยินก็ตะคอกมังขู่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อ อ๋อ
ทำเป็น หูหนวกมั่ง
ครับ
ทำเป็นหูหนวกไปได้หรืออะไรอย่างนั้นอย่าง
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้น้อยก็ ทำหูทัวลม
อ๋อ
เวลาตักเตือน แนะนำในสิ่งที่ดีๆชี้
ครับ
คุณและโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์บาป บุญ กุศลอกุศลอะไรต่างๆแล้วก็ เกิดอาการฮึดฮัดโมโหหงุดหงิด
ครับ
ทำหูทวนลม
อ๋อ
อะไรอย่างนี้มีสิทธิ์นะ ใช้ อวัยวะตรงไหนเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ
ไปตรงนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่มีใครเอาหูทวนลมบ้างไหมเนี่ย มีไหม ไม่มีเลยใช้ได้ เด็กดีทั้งนั้น นี่ หลักใหญ่ๆจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จะเป็นที่มา แต่สาวไปอีกเรื่องมันก็จะเยอะมันจะเฝือเกินไปว่า โรคภัยไข้เจ็บนั้นมาจากไหนมาทำไมถึงจะ ต้องมาถล่มทลายที่กายมนุษย์จนทำให้ กายมนุษย์เป็นรังแห่งโรคเอาวันนี้จะยังไม่พูดถึงมันเยอะเกินไป
ครับ
เอาเป็นว่าตัดตอนเอา ตรงที่มาจากปาณาติบาตทรมาน มาเป็นอมนุษย์สัตว์ทั้งหลายสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งมีชีวิตมีจิตใจนี่แหละ แล้วก็กรรมกาเมผิดศีลข้อที่3สำหรับ ท่านนี้เนี่ยบางอย่างมันพูดยากจังเลยแต่ว่า ถ้าเป็น case study แล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ครับ
ก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ครับ
อายุ57ปีก็แล้วกัน
ครับ
เหตุ ชาติในอดีตก็ เกิดเป็นผู้หญิงนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ ไปยุ่งกับ ของต้องห้าม
อ๋อ
คือเขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
ครับ
นะ
ครับ
มีครอบครัวแล้วไปยุ่งกับพ่อบ้านเขา ก็ทำให้ แม่บ้านตัวจริงก็เสียอกเสียใจ แบกทุกข์
ครับ
เจ็บช้ำน้ำใจมากมายทีเดียวแหละ เนี่ยไปยุ่งกับของต้องห้ามของมีเจ้าของ
ครับ
อย่างนั้นเลย ด้วยความปิติด้วยความยินดี ไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆฉะนั้นตามืดมัว
ครับ ครับ
แล้วก็บุญกุศลอะไรก็ไม่ได้ทำ
ครับ
ใจก็วนเวียนอยู่แต่เรื่องเหล่านี้นะ แล้วก็ อายุก็ไม่ได้ยืนเท่าไหร่
ครับ
ใกล้จะตายก็มีแต่ภาพเหล่านี้วนเวียนอยู่
อ๋อ
เป็นกรรมนิมิต
ครับ
เพราะนั้นคตินิมิตก็ไปอบาย
อ๋อ
ไป อยู่ใน มหานรก
อืม
ยาวนานทีเดียว ก็อยู่ในสภาพที่เป็นสัตว์นรกที่ เปลือยกาย แล้วก็ ถูกนายนิรยาบาลเนี่ย เอาดาบ ผ่าตัดเต้าผ่าอก
โอ้
ควักหัวใจมาบีบ
โอ้
<laughs> อุ้ยว่าเสียวเหมือนกันเลย พอหัวหน้าชั้นเสียวเลยเสียวตาม แล้วก็ ดาบแทง อวัยวะ แล้วก็ อย่างนั้นพอตายลมพัดฟื้น
ครับ
ฟื้นก็แทงใหม่
โอ้
ที่แทงก็แทงไปแทงไปที่เครื่องเพศ
ครับ
เครื่องไม้นั่น แล้วก็ผ่าอกตัดเต้า
โอ้
ควักหัวใจมาบีบ
โอ้
ขยี้ขยี้ขยี้พอไปขยำขยี้หัวใจเขา
โอ้
เนี่ยทำให้
อืม
เขาเจ็บช้ำน้ำใจมาก
ครับ
อยู่ยาวนานทีเดียว
อืม
เมื่อกระแสกรรมหนักบางลง ก็ไปสู่อุสธนรก
ครับ
ขุมบริวาร
ครับ
ตรงนี้ยังพอมีเวลาว่าง
ครับ
ก็อยู่ในลานกว้างนั่นแหละ เราวิ่งหลุดออกมาจาก ขุมใหญ่แล้วเนี่ย ขุมบริวารที่ อยู่ ใกล้ๆขุมบริวารนี่มันมีทุกขุมนะทุกขุมใหญ่จำได้ไหมขุมใหญ่8ขุม แต่ละขุมก็มีขุมบริวารจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้นะ จำได้ว่า
128นะครับข้างละ4ครับ ข้างละ
ข้างละ4
1455ครับ
<laughs> ก็มาขุมบริวาร
ครับ
วิ่งอยู่บนลานนั้น ด้วยร่างที่เปลือย แผ่นดินเหล็กนั้นก็จะมีไอ้ เหล็กแหลมมันทะลุพื้นเข้ามา
โอ้
เมื่อวาน ที่ผ่านๆเนี่ย เป็นฝนตกลงมา
วัดครับ
แต่นี่ทะลุพื้น
โอ้
แทงไปที่ ตรงนั้น แทงไปเรื่อยๆ
โอ้
แทงตายแทงตายฟื้นฟื้นวิ่ง
โอ้
เราจะเห็นว่าไอ้ตรง ขุมบริวารเนี่ยจะมีโอกาสวิ่ง
ครับ
อันนั้นอยู่กับที่
ครับ
โดนผ่าโดนควักโดนขยี้
ครับ
แต่นี่วิ่งหนีได้
ครับ
เหล็กแหลมขึ้นมาแทง เครื่องเพศตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ตายตายลมพัดมาฟื้นฟื้นก็วิ่งกันต่อ
โอ้
อีกยาวนานทีเดียว พอจากตรงนั้นก็ไปยมโลก
ครับ
ไปยมโลกก็ นู่นส่งโดยตรงไปเลย ไปลงในกระทะทองแดง
โอ้
แต่ใบนี้ใบเล็กไม่ได้ใหญ่
โอ้
จุได้ประมาณสัตว์นรกได้ประมาณสัก1,000
โอ้
สัก1,000ก็ใหญ่กว่าห้องนี้
ครับ
แต่ถ้าโดยส่วนก็
ครับ
จะใหญ่กว่าห้องนี้เพราะสัตว์ ที่อยู่ในยมโลกนักโทษนั้นตัวใหญ่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นยังมีเวลาว่างเว้นพอถึงวันพระใหญ่
ครับ
ขึ้น15ค่ำ
ครับ
เขาก็จะหยุดพัก
ครับ
วันหนึ่งในเมืองมนุษย์วันกับคืน สัตว์นรกก็จะมาเกาะไอ้ตรงขอบกระทะ
ครับ
ใหญ่ๆนั่นแหละ แล้วก็เครื่องทันทรมานก็จะหลุด
โอ้
น้ำที่เดือดหรือโลหะเดือดเดือดนั่นก็จะเย็น
ครับ
จะมีช่วงอยู่แวบหนึ่ง
โอ้
แล้วพอ ผ่านไป ก็ลุยกันใหม่เลย
โอ้
เริ่มต้นกันใหม่ เป็นอย่างนั้นอยู่ตายเกิดตายเกิดตายเกิดอยู่ในยมโลกนั้น จนกระทั่งหมดกระแสกรรม ก็ เขาก็เอามาปล่อยที่ประตูจำได้ไหมที่ปล่อยเหมือนกับ ปล่อย วิ่งมาราธอนเดินมาราธอนอะไรนะ
มาราธอนครับ ครับ
ทีละเยอะๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็วิ่งฝ่าความมืดแบบไม่คิดชีวิตไม่หันหลังมาดู
ครับ
กำแพงยมโลกเลยว่า
ครับ
จะปราณีสวยงามขนาดไหนสร้างด้วยอะไรเนี่ย
ครับ
ไม่มีอารมณ์เลยตอนนั้นนะ
ครับ
วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว จนกระทั่งไปถึงสุดขอบภพ รอยต่อขอบภพของมนุษย์แดนมนุษย์ เหมือนเป็นลมมันวูบ
ครับ
พอวูบก็ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
โอ้
เพราะฉะนั้นบางทีก็เป็นไปตามขั้นตอนคืออสุรกาย
ครับ
แล้วก็ไปเป็นเปรตแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่นี่ไปเป็น
เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉานตรงนี้เนี่ย
ครับ
ไปเกิดเป็นนางลา
นางลา ครับ
ลาตัวเมียก็เรียกนางลา
ครับ
บรรทุกของ เพราะว่าทำให้เขาแบกความทุกข์
โอ้
มายาวนานทีเดียวเนี่ย
อืม
เพราะนั้นตัวก็เลยต้องแบกของ
ครับ
บรรทุกไปเรื่อยๆตายจากนางลาก็ไปเกิดเป็นนางลา
โอ้ โอ้
ต่อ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 กันไปอย่างเงี้ย500 ครั้ง
โอ้
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลข500นี่เรื่องจริงๆเลย ไม่ใช่ว่าพูดกันเล่นๆนะจ๊ะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ต่อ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 กันไปเลย จากลาไปเป็นลาจากลาเป็นลาจากลาเป็นลา
ครับ
พอครบ500 ครั้งไปเกิดอีกแล้วเป็นนางม้า
อ๋อ
อีก500 ครั้ง
500โอ้
วิ่งกันให้หอบหอบผืดๆกันอยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ยไอ้ความที่ทรมานเขาเนี่ยปะโถ มันทุกข์หนักทีเดียวเนี่ย
ครับ
อย่างนั้นนะ500 ครั้ง พอจาก500 ครั้งจึงไปเกิดเป็นคน
อ๋อ
เกิดเป็นคน ในกรรมอื่นยังไม่ได้มาให้ผลนะนี่เฉพาะกรรมนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไปเป็นผู้หญิง
ครับ
แต่เป็นทอม
อ๋อ
คือตัวเป็นผู้หญิงแต่ใจเป็นผู้ชายมันอึดอัดจริงๆเลย
โอ้ โอ้
ตัวมันเป็นผู้หญิงแต่ใจมันเป็นผู้ชาย
โอ้
มันอึดอัดมาก ลำบาก กว่าจะหาผู้ที่มีรสนิยมเดียวกันก็
อ๋อ
หืดขึ้นคอเหมือนกัน
โอ้
อย่างนั้นนะ
อืม
นี่ เป็นอยู่อย่างนั้นนะ พอตายจากทอม คือวันๆก็ไม่เคยคิดเรื่องบุญมันคิดวนๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น
ครับ
คิดเรื่องอื่นมันค่อยออก กินกามเกียรติกินกามเกียรติอย่างเงี้ยวนๆอยู่ เกิดอย่างนี้5 ครั้ง ครั้งที่5นี่โชคดีหน่อย ถึงเป็นทอมแต่ว่าไป อยู่บ้านเศรษฐีใหญ่
ครับ
ซึ่ง เป็นเศรษฐีใจบุญ
โอ้
ก็ตั้งโรงทาน
โอ้
เลี้ยงคนยากคนจน สมณะชีพราหมณ์
ครับ
ตัวก็ตอนนี้กระแสกรรมมันจางลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยเรื่องบุญนี้
อืม
อย่างเต็มที่ทีเดียว
ครับ
ก็ได้ยินได้ฟังธรรม
ครับ
พระท่านเทศน์มั่งสอนมั่ง สลดใจ
ครับ
สลดใจ ไม่คิดอยากจะเป็นอย่างนี้แหละ อยากจะเป็นผู้ชาย
ครับอืม
ไอ้เป็นผู้ชาย พอละจากชาตินั้นไปเกิดเป็นเทวบุตร
โอ้
เป็นผู้ชายแต่ยังไม่ได้หมดวิบากกรรมนะ
ครับ
เนี่ยด้วยบุญที่ตั้งความปรารถนาอย่างนั้นแหละ ไปเกิดเป็นเทวบุตรอยู่ชั้นดาวดึงส์
ครับ
หมดกำลังนั้นลงมาเป็นผู้หญิงอีก
โอ้
เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นโรคอย่างนี้แหละ
โอ้
ยาวไปเลย
อืม
ต่อ กันไป200 ครั้ง
โอ้
ในระหว่างนี้ก็สลับฉาก บางทีก็ไปเกิดลงไปที่นู่นบางที่นี่มั่ง
โอ้
ยาวทีเดียวยาวมาก
โอ้ ย
ยาว เพราะว่าอันนี้มันก่อน พุทธันดรที่ผ่านมา
โอ้
แล้วพอพุทธันดรที่ผ่านมาก็มาเจอ หมู่คณะ
อ๋อ
ได้มีโอกาสสร้างบุญตอนไปปลาย
ครับ
ศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็ทำบุญบ้างนะ
ครับ
ก็ยังพอติดตามกันมาได้
ครับ
ขึ้นไปเกิด เป็นชาวสวรรค์แล้วก็ลงมา แล้วก็มาสร้างบุญร่วมกัน
อ๋อ
ในภพนี้ชาตินี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหลือแต่ว่า เมื่อไหร่ ได้ไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังธรรมพระพุทธธรรม เข้าถึงธรรม เมื่อนั้นก็พ้นวิบาก
อ๋อ
ประเภทนี้หรือ เข้าถึงธรรมกายนั่นแหละ
ครับ
ก็ตัดกระแสวิบากอันนี้ไปได้ เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวละตอนนี้เนี่ย ไปเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์
ครับ
จะอาศัย กายทิพย์ซึ่ง มีความสะดวกสบายเหมาะสมกว่ากายมนุษย์ในการทำความเพียรคือไม่ปวดไม่เมื่อย ทำความเพียรได้ขนาดไหน
ครับ
ถ้าตั้งใจเอาจริงเอาจังก็ จะเข้าถึง พระธรรมกายได้อาจจะ
ครับ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย